อันนี้ปูบ่อ ปูบ่อเลี้ยงปลา เพิ่งซื้อมา อันนี้ซื้อผ้าปูแถวบ้านที่ร้านค้าขายเกษตร เมตรละ 30 บาท ปูได้พอดีเลย ปูบ่อได้พอดี กำลังสิเอาน้ำใส่ ว่าสิเลี้ยงปลาคาร์ฟ บ่อประมาณกว้าง 2 เมตร ยาวประมาณเกือบ 6 เมตรนี่แหละ เฮ็ดผู้เดียวเซาผู้